สวัสดีครับ วันนี้มาดูหลวงปู่แหวนนะครับ อันนี้เป็นรุ่น ทูลเกล้านะครับ แบบนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ ทั้งสองเหรียญ นี่ จะสร้างเมื่อปีหนึ่งเก้านะครับ สร้างทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ มีสองบล็อกนะครับ มีบล็อกบล็อกวังกับบล็อกวัดนะครับ อันนี้บล็อกวังนะครับ บล็อกวังคือตัวหนังสือตรงนี้อธิษฐานจิต รุ่นทูลเกล้าเนี่ยนะครับ นี่อันนี้บล็อกบล็อกวัง จะเจอแต่เนื้อนวะนะครับเท่าที่พบ อ่าส่วน บล็อกวัดเนี่ยจะเจอทองแดงด้วยแล้วก็เจอนวะด้วยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเขียนว่าอันนี้ขอในหนังสือนะยืมรูป วัดดอยแม่ปังนะครับ อันนี้คือบล็อกวัด อ่า ส่วนบล็อกวังจะเขียนว่าอธิษฐานจิตนะครับ เหมือนกันหมดนะครับทุกอย่าง อ่า แบบนี้นะครับนี่ ขอบตัดจะเป็นอย่างนี้นะครับ บล็อกวัดจะแพงกว่านะครับ ค่านิยม นี่ ไม่ค่อยหยาบๆนะครับแล้วก็ฉีกครึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ไม่มี ตำหนิตายตัวนะครับ นี่นะครับ ดูความคมชัดของตัวหนังสือนะครับ ความลึกของตานะครับ หลวงพ่อนะครับ เนี่ยเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับนะครับเส้นพาดในหู นี่นะครับ ความคมชัดนะครับ เส้นผมนะครับ นี่สองเส้นคมๆนะครับ อ่า นี่นะครับ เหรียญนี้จะอ่อนสวยกว่าเหรียญเมื่อกี้นะครับ นี่ นี่สวยกว่านะครับ ดูไม่ยากนะครับเหรียญรุ่นนี้ เก๊ ค่อนข้างจะไม่เหมือนนะครับ น่าจะเพี้ยนนะครับ นี่นะครับ กระแสผิวโลหะขุดคมชัด ตัวหนังสือนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ให้ดู ข้างกอไก่ มีเส้นเล็กๆวิ่ง ดูเหรียญนี้มีไหม เหรียญนี้ไม่ค่อยเหรียญนี้ไม่ติดนะครับ นี่นะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับ รับเช่านะครับ หลายหลายพันนะครับ แบบนี้ แบบนี้สวยกว่าหลายหลายพันนะครับ อันนี้หย่อนกว่าจะถูกกว่าพันสองพันนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ดูตัวตัด นี่นะครับ ตัวตัด แบบนี้เลยนะครับ ใครมีส่งรูปมาได้นะครับ ที่ Line ไอ ดี S I G U N C M นะครับ แบบนี้รับเช่าหลายพันนะครับ ห้าพัน ขึ้นไปแล้วกันนะครับ นะ แต่ถ้าบล็อกวัดนี่เกือบเกือบหมื่นนะครับ บวกลบ ถ้าเป็นนวานะครับ ใครมีหลวงปู่แหวนนะครับ ส่งรูปมาดูได้ที่ Line ไอ ดี S I G U N C M นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ